เผยสุดยอดเคล็ดลับ พญายม ฝากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ให้มาบอก อุทิศบุญให้ผู้ตายอย่างไร จะถึงมือผู้รับ และผู้ให้ก็ได้บุญด้วย ของฝากจากพญายม เรื่องการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ท่านพญายม ท่านมาสั่งให้หลวงพ่อ บอกลูกหลานในวันปรณาออกพรรษา ซึ่งหลวงพ่อได้กล่าวไว้ดังนี้ พญายมกับท่านลุงนายบัญชีมาเที่ยววันออกพรรษา บอกว่าคนที่ผมจะช่วยได้ ต้องเฉพาะคนที่ผ่านสำนักผมเท่านั้นนะ ถามท่านว่า ลุงมีข่าวอะไร ส่งข่าวบ้างไหม ไม่มี ผมหยุดนรกการ3 วัน รู้จักไหม ชาวบ้านเขาหยุดราชการใช่ไหม ท่านหยุดนรกการ3 วัน เมื่อวานนี้ วันออกพรรษา วันนี้ วันภาวนา และพรุ่งนี้ ทำไมล่ะครับ วันสำคัญนี้ วันมหาปวารณา ผมไม่สอบสวน ถ้าเวลาที่ลุงไม่สอบสวน พวกที่คอยการสอบสวน จะมีอิสระใช่ไหมครับ ตามปกติแล้ว เขาก็มีอิสระอยู่แล้ว ไอ้ที่ไปยืนที่นั่น เขายืนรอคนไม่ให้ลงนรกเท่านั้นเอง คือว่าท่านมีหน้าที่ไม่ให้ลงนรก แต่ก็ต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ถ้ารู้กฎของบุญนิดหนึ่ง ท่านก็ให้ไปสวรรค์ก่อนเลย ท่านจัดการอย่างนี้ เลยถามท่านว่า ถ้าเขามีอิสระอย่างนี้ เขาไปได้ไหม เขาไปไหนก็ได้ ถึงเวลาสอบสวน เขาก็มาเอง กฎของกรรมมันบังคับ หมายความว่า เขาจะต้องถูกสอบสวน ไม่งั้น เขาจะลงนรกทันที ถ้าเขามาที่นั่น ยังมีโอกาสพ้น หรือไม่พ้น ยังไม่แน่ เลยถามท่านว่า ถ้าบรรดาญาติเขาอุทิศส่วนกุศลให้ เขาจะมีโอกาสได้รับไหม ท่านบอกว่า ถ้าญาติฉลาด ได้รับทุกคน ญาติฉลาดหมายความว่าทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ตรงให้คนเดียว อย่าให้คนอื่น แต่ต้องออกชื่อนะ เพราะเวลานั้นยังเป็นเวลาปลอดอยู่ มีสภาพคล้ายสัมภเวสี แล้วทำบุญอย่างไหน พวกนี้จึงจะได้ไปสวรรค์ชั้นสูง มีความสุขมาก มีความสุขน้อย หรือไม่ได้รับสุขเลย ท่านจึงบอกว่า แดนใดไม่มีบุญ ทำแล้วก็ไม่ได้รับเหมือนกัน หมายความว่า พระเรานี่แหละ เป็นพระแต่หัว แต่ผ้าเหลืองมีไหม นี่แหละ ทำไปเท่าไหร่เจ๊งหมด ขาดทุน ท่านบอกว่าอย่างนี้ ทำเท่าไหร่ก็ไม่มีผล อุทิศส่วนกุศลให้แก่พวกนั้น เขาก็ไม่ได้รับ พอรับไม่ไหว ถ้าทำบุญที่เขต มีบุญน้อย เขาก็มีอานิสงส์น้อย เขาก็มีความสุขน้อย นี่เราไม่ต้องพูดกัน ทำบุญที่มีอานิสงส์ใหญ่ ที่เป็นบุญมาก ก็ได้รับผลมาก ก็ถามถึงบุญ ท่านบอก สังฆทานนี่ดีที่สุด แล้วท่านก็บอกว่า ไปบอกชาวบ้านเขานะว่า คนที่ผมจะช่วยได้จริงๆ ต้องเฉพาะคนที่ผ่านสำนักผมเท่านั้น อย่างสัมภเวสี เปรต อสุรกาย ไม่ผ่านท่าน ท่านช่วยไม่ได้ แล้วคนที่ลงนรกทันใด ก็ช่วยไม่ได้ เพราะไม่ได้ผ่านสำนักท่าน คนที่ต้องผ่านสำนักท่าน เมื่อผ่านสำนักท่าน ก็ต้องไปคอยอยู่ เลยถามท่านว่า ทำอย่างไรถึงมีความแน่นอน จึงจะปรากฏ ลุงจะช่วยได้ ท่านก็บอกว่า เอาอย่างนี้ เวลาเขาทำบุญเสร็จ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่คนตาย ถ้ายังไม่มั่นใจ ให้บอกว่า ถ้าบุคคลนี้ยังไม่มีโอกาส โมทนาเพียงใด ขอให้พญายมเป็นพยานด้วย ถ้าหากว่าพบเธอเมื่อใด ขอให้บอกเธอ โมทนาเมื่อนั้น ท่านบอกว่าเพียงแค่เท่านี้แหละ ผมก็ไม่ต้องสอบสวน มันโผล่หน้าเข้าไป ผมก็บอกว่า เฮ้ย เขาทำบุญอย่างนู้นอย่างนี้มานะโว้ย อนุโมทนา มันก็ไปสวรรค์เลย แค่นี้แหละ ผมก็ไม่ต้องเหนื่อย แล้วหลวงพ่อก็จบการสนทนาระหว่างท่านพญายมเพียงแค่นี้ ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดพิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ